คาเฟ่หมูกระทะบ้านสวนค่ะจัดโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เพียงเช็คอินใน Facebook แล้วก็ได้ลดราคาเลย วันปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงสี่ทุ่มนะคะ จ่ายครั้งเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ รวมน้ำด้วยนะ อิ่มไม่อั้นไม่กำหนดเวลาจ้า เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรให้ทานบ้างนะคะ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเมนูผักนะคะ แล้วก็ของหวานค่ะ ส้มตำเขาก็มีนะคะ สามารถมาตำได้เลยค่ะ ของทานว่างค่ะ เป็นแตงโมมะม่วงนะคะ แล้วก็ของทานปรุงสุกนะคะ ก็มาเติมเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงวัน ส่วนน้ำจิ้มก็มีสองน้ำจิ้มนะคะ มีซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานค่ะ สามารถเติมพริกเติมกระเทียมได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูของสดค่ะ ตักไม่อั้นนะคะ ขอแนะนำตักให้พอดีนะ เพราะว่ามีปรับนะคะ วันนี้เป็นวาเลนไทน์คนเยอะมากค่ะ พิกัดร้านนะคะ อยู่ในซอยข้างตลาดโบเบนะคะ ขับรถมาทางถนนสามพร้าวค่ะ เยื้องกับปั๊มคาวเทค สองร้อย เมตรค่ะ เข้ามาในซอยได้เลย ส่วนเมนูน้ำเขาก็มีให้เลือกนะคะ หลากหลายค่ะ ไอติมเขาก็มีนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถือว่าคุ้มไม่อั้นนะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขออนุญาตทานก่อนจ้า